ย้อนแสง
เอาอายุเท่าไหร่กันคนเจ้าไปบุญกลาวเสาะนี่ในไงว่าไงซ้ำอยู่ให้บุญนี่
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่องพลายเทินนะครับผม ก่อนที่จะทำ
เท่าไม่เท่า
การแห่ช้างครับก็จะมี
อย่าได้ลายิงเราเต้
พิธีนะครับเซ่นไหว้ครูประกรรมนะครับก่อนทุกครั้งนะครับผม นี่ก็ควานก็กำลัง ทำพิธีเซ่นไหว้นะครับ ภาพก็จะมืดมืดมืดหน่อยนะครับ ว่าอยู่ใน ในที่อับนะครับผม โอ้ครับสว่างแล้วครับผม โอเคครับผม
บัตรบัตร บัตร ถูกตื้อเท่านี่ ไงว่าไงซ้ำเนี่ยเอเจียงจุเฮนะ เท่ามุจวดมุโกนเท่ากำมาจูจาเนี่ยเออจ่าไปสมสาคนเจ้าไปบุญกล่าวสอบ อ่าตามยิงเราเต้เนี่ย ตามยิงเราเต้จึงว่าลง
ฟันเป็นทอนเด็ดวะ เออนั่นแหละเป็นทอนก็ต้องสามพันเป็นทอนอะไรเป็นทอนบ้างอะไรทั้งนั้นเลยก็ต้องมีสามได้ครับเกียรติ
ผมด้วย อ่า ยิงเราเตะจุงวจูจ่าดูดูเท่ามาเท่านี่ไงว่าไงซ้ำนี่ เจ้าจูเฮนาคเอียเจงจูเฮนาคเราสมรักษา เกิดลาบ เราทอดไข่กันสุกลาบ ลงลงไว้น้ำขวด จ้าเท่าเท่า อ๋อ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเฮนะครับ ครับเทบ่ายสามโมงครับ ตอนนี้ก็กำลังจะอาบน้ำให้กับพลายคำเมืองนะครับผม เพื่อจะไปแต่งตัวนะครับผม ก็นอนอาบน้ำให้อย่างดีเลยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ นิ่งมากเลยนะครับ เชื่องมากเลยครับผม นี่ก็จะอากาศร้อนหน่อยนะครับผม
โอ้มจะถ่ายรูปเอาต่างไปหลานลูกไปเบิ่งแน่ว่าแม่มาฮอดซะ <laughs> ต่อ โอ้โหถ่าย
อ๋อได้อาบน้ำก็ก็เย็นสบายเลยนะครับผม
อันนี้เขาเอาหนัง โดนละวะ
ทางนู้นก็ลุ้นครับผมใต้ศาลา เต็มเลยครับผม ลุ้นนะครับมาดูแห่อาบน้ำครับพลายคำเมืองอาบน้ำนะครับผม นี่ก็พลายคำเมืองนะครับ ก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะแต่งตัวนะครับผม รอเลยนะครับ วันนี้ ก็จะมีน้องๆครับมาให้กำลังใจนะครับ ผมเยอะแยะเลยครับ ผมนี่โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผม เดี๋ยวคอยดูว่าต้นเฮนี่คนจะเยอะแค่ไหนนะครับ ผม ตอนนี้ก็แต่งตัวยังไม่เสร็จนะครับ ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็
ตัวเสร็จแล้วครับพร้อมแห่แล้วเด็กๆก็เดินตามหลังช้างอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปบ้านเจ้าภาพนะครับ ผม
ตั้งแถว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 
อืม แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับหนุ่มโลมากเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผม วันนี้ก็มาพารุดแฮนะครับ ผมพรชัยออดิโอนะครับ ผม ลายคำเมืองของเรานะครับ ผม วันนี้ก็บรรยากาศก็คึกครื้นน่าดูเลยนะครับ ผมเพราะว่ามีรถแห่นะครับ ผม ตอนนี้ก็กำลังจะให้นาคขึ้นช้างนะครับ ผมดูครับเป็นครับ เอฟ ซี ครับมาเต้นรถแห่นะครับ เยอะมากเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังหาที่ให้นาคขึ้นช้างนะครับ ผมก็ใช้นาคขึ้นตรงกำแพงนะครับผมเพราะว่าไม่มีที่ให้ขึ้นนะครับ ผมต้องขึ้นกำแพงนะครับคนไปเร็วครับผมแล้วก็นาคกำลังขึ้นช้างครับผม
หักกันสี่หักเอา
ก็จะขึ้นทรัคเคลียร์นะครับ เพราะว่าไม่มีที่ขึ้นนะครับ ไม่ได้ทำที่ไว้ให้ขึ้นนะครับผม
เจ้าเจ้าขึ้นท้ายนั่งนั่งนั่งกล้วยเลย
ต้องไปทางหลังต้องไปทางหลังสร้างตายดับแนวเลยเด็กต้องไปทางหลังสร้าง งานมันอยู่หลัง ดับแนวเลย
เจ้าเหยียบเหยียบหลัง
ไปไปอยู่หลังสร้าง
เออแล้วแล้วเอาซับเสียบเสียบไปน้ำหูน้ำหูเลยเห็นบ่ นั่งนั่งรถแก๊สนั่งรถแก๊สนั่งนั่งข้ามนั่งข้ามเลย
มึงได้กี่กล้วยมาหรอ
เออแล้วก็เอาซับเสียบเสียบ ถอดถอดมันถอดบ่บ่ถอด เออเดี๋ยวมันติดสายไฟสายยังบ่ล่ะติดบ่ เออนั่นแหละนั่นแหละสำคัญแล้ว
อ่าครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขบวนก็ ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับผม
จับไปจากทางบ้านเจ้าออกมา คอยกันรักษาความปลอดภัย
อ่าครับ ก็ให้ช้างดูน้ำหน้านะครับผม ขบวนช้างดูน้ำหน้าก่อนนะครับผม
ไปแล้วครับ
ล็อกล็อก ล็อกผู้ใดลูกเจ็บ
พิเศษที่งานเจ้าภาพพิเศษพอนา
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับขบวนแห่นะครับผม
ขอนาคาสิกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไปถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบโอ
เออ
ตอนนี้ก็กำลังพักกินอาหารนะครับผม กินอ้อยนะครับ ตอนนี้ขบวนก็เดินออกมาได้นิดนึงครับก็ ไปกินกล้วยกินอ้อยนะครับผมกินอ้อยก่อนนะครับผม
อย่าไปเหยียบขาดคนเด้อสร้างเด้อ
รถแห่ก็อยู่ข้างหลังนะครับผม
เจ้ายังอยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังเจ้า
ตอนนี้ก็เห็นเชือกเดียวครับเด็กก็ เก็บโปรยทานเต็มเลยนะครับเด็กๆนะครับผม ข้างหน้าก็จะมี ผู้เฒ่าผู้แก่ครับถืออ้อยให้ช้างกินนะครับผม วางไว้เป็นจุดจุดนะครับตลอดทางนะครับผม นี่ครับเป็นอ้อยครับ ก็จะวางไว้ให้ช้างกินเป็นจุดเป็นจุดนะครับผม อิ่มเลยครับวันนี้พอพลายคำเมืองครับมาเชือกเดียวด้วยนะครับผม ก็จะแห่อ้อมหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็จะไปเสร็จที่บ้านเจ้าภาพนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูขบวนรถแห่ข้างหลังครับเป็นยังไงจะสนุกไหมครับผม ผมตอนนี้ช้างก็ เดินมานะครับ ใกล้จะอ้อมหมู่บ้านนะครับผม ใกล้ถึงบ้านเจ้าภาพแล้วนะครับผม เหลืออีกไม่ถึง
ที่เขาเฮียนเจ้าภาพเงือบ่
สามร้อยเมตรนะครับผมตอนนี้นะครับผม
ที่เขาเฮียนเจ้าภาพอีกเตะ
ครับก็จะเห็นขบวนสวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีเด็กๆนะครับเดินตามหลังเต็มเลยครับเพราะว่าเก็บโรยทานนะครับผม
อยู่ข้างหลังไม่ไง
ครับ
ซอยบุญไปซอยข้างหลังเลยครับใส่ บาทเลย แล้วนอเฮ้ยติดแล้วนอเฮ้ยนี่ แม่ก็หนักแซงจีนเนาะฮะ
ครับตอนนี้ก็ขบวนแห่ก็ เดินมาถึงบ้านเจ้าภาพ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็หน้าก็กำลังจะลงจากช้างนะครับผม ครับขบวนนะครับ ก็จะลงตรงที่เก่านะครับผม ตอนลงโต๊ะตอนขึ้นก็จะขึ้นข้างนี้ครับตอนลงก็จะลงข้างนี้ครับผม กับที่ลงนะครับผม อ๋อโอเคนะครับผม ก็ แห่เสร็จเรียบร้อยครับมาถึงบ้านเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่แห่เสร็จนะครับผม เจ้าภาพก็ให้ช้างครับมาเหยียบที่ เหยียบบ้านนะครับผมเพื่อ สร้าง ความสุขเย็นเป็นสุขนะครับผม กับที่ของท่านนะครับผม จะได้มีโชคมีลาภครับก็ให้ช้างมาเหยียบ บ้านให้นะครับผม ช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภนะครับผม ตอนนี้ก็ให้พลายคำเมืองครับมาเหยียบที่เหยียบทางให้นะครับผม อ่า อ่า อันนี้ก็เจ้าภาพก็ เก็บภาพให้เก็บภาพนะครับเป็นที่ระลึกนะครับผม เก็บภาพกับช้างนะครับ เก็บภาพกับช้าง ก็เจ้าภาพก็จะเป็นตำรวจนะครับผม นาคก็จะเป็นนาคตำรวจเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็กำลังเก็บภาพนะครับผม ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกริ่งนะครับผม ให้ช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แต่คลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ